สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้เขาอยู่กับลุงโทนี่นะครับ เพิ่นอุ้ยคือไหวงามแต่เนาะ
มึงต้องการแบบใดคลิปนี้ต้องการให้กูเกี่ยวการหรือเรียบร้อยหรือเอาเป็นทางการ
เอาเป็นทางการ
อ่ะเป็นทางการกูก็สิเป็นทางการขอแค่มึงบอกกูว่ามึงอยากได้แบบไหนกูสิจัดให้มึง
เอาเอา เอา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 แบบเอาแบบแนะนำนี่แนะนำนี่มื้อนี้เขาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เออ
ตรงนี้มันเอิ้นอีหยังลุง
แยกสำนักหมันหรือว่าแยกใบพาดหน้างัวเส้นนี้จะเป็นแบบเลี่ยงไปกรุงเทพ
เอาเอาแบบดุดันดิอ่ะ
แบบดูดัน
อ่ะ
เส้นนี้เออแยกสำนักหมันเส้นเลี่ยงเมืองเขากรุงเทพผู้ใดมาเขาขอมาผู้ตะเบิกต้องผ่านเส้นนี้
เออ เออ
ผ่านร้านนี้
ผ่านไปเลยนะบ่ต้องแวะ
เตะปาก
<laughs> นี่เขาอยู่ร้านลุงโทนี่นะครับ
ร้านลุงโทนี่ครับนี่นะฮะ
เออนี่นี่ครัวลุงโทนี่
กล้องก็ส่องไปสิ
เขาถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาตัดใส่เขาพวกบ่แม่นคลิปเจ้าได้อยากถ่ายกับถ่ายลุง
ของกูไม่ต้องตัด
เอออันนี้เขาถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเขาจะวนมาให้ดอกเขาจะเอาภาพมาแปะให้
ของกูเอออ๋อก็คือว่าสิตัดแล้วก็สิเข้าไปมองหัน
เออ แมน
เออกูกับบ่ฮู้
ยางไปโลดเอาไหมเอาไหม
เออเอาฮอดมองไหนล่ะ
นี่คือร้านลุงโทนี่หน้าหมี
ถูกต้องครับ Nahee Restaurant
ตรงนี้จะเป็นเขาค้อนะครับ
เขาค้อครับนี่ด้านนี้คือเขาค้อ
อ่าอันนี้
อันนี้จะขึ้นขึ้นเขาค้อภูทับเบิกไปเส้นนี้
เออ
อ่า
แค่นั้นว่าวไปโลดเขาทายไปเบิดแล้วนะครับลูกค้าช่วงนี้ก็บางๆเนี่ยฝนมันตกแล้วก็อีกอย่างนึงมันเลยเที่ยงแล้ว
ฝนตกครับฝนตกนะฮะ อืม
เลยเที่ยงบ่หันลูกค้าแน่นปักเลย <laughs> ปล่อยก็กินจนอิ่มแล้วแต่ว่ามากินข้าวที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับที่นี่น้ำจะขายดีมากเพราะเราใส่ชูรสหลายอร่อยไหมอร่อยนะบีโบเฮ้ยบีโบก็มาฮะ ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
กินที่กินเพราะหิว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณนี่คือร้านลุงโทนี่นะครับเอาแนะนำเนี่ยเอาขายอย่างเนี่ย
อ่ามอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> แนะนำมอเตอร์ไซค์ก่อน อ่ามอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับอันนี้สามารถมาถ่ายรูปได้
แม่นปะ
นะฮะสามารถมาถ่ายรูปได้ป้ายนี้ไอนาฮีถ่ายรูปได้แค่นั้นครับไม่ต้องแนะนำอย่างไรดอก
อืม อืม แล้วก็บ่แปลกใจยังดอกครับ
เออ
เอามอไซค์มาจอดขวางทางเขาล้านอืม
เออ หันซัวปะนั่นกับยาเขากูว่าทางเขามันก็มี
เออ
เออหันสิซัวแบบว่าเอามาขวางทางเขาล้านนี่
เออเอาเอาเอาขายอย่างแน่ขายอย่างแน่
เออ มาส้มตำไก่ย่าง
นะครับ
ลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่
ออมหัน
ออม
<coughs> ออมไก่ย่างนะก็มีนะ
ออมออมนะฮะแล้วก็นี่ไก่ย่างเขาเป็นโตแบบนี้นะครับนี่นะฮะลกขนมือละสิบยี่สิบโตครับลกขนมาตาฟาร์มเรามาปิ้ง
บอกขายขายยอดเฉพาะไก่นี่ขายในมือละจักโต
วันหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว
ปาด
อันนี้วันธรรมดานะแต่ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์
อ่า
นะฮะประมาณ สองสาม ตัว <laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs>
ประมาณแปดสิบขึ้นนะฮะก็คือจะเท่าตัวเลย อ่ะ ส้มตำไก่ย่างครับ
ขี่คุยเยอะ
ลูกค้าชมทุกคน
อ๋อ
ลูกค้าชมชมว่าอร่อยนี่แหละแล้วแต่บอกตามตรงผงชูรสวันละโลไม่พอนะครับที่นี่
ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าคุณไม่ทำอาหารใส่ชูรสผมไม่กินนะอ่านี่คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะมีเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบด้วยนะครับอ่า
ผมบอกนะอาจจะเล่นดูอาจจะหอยหาแต่พอมาดูจริงๆสะอาดเด้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะครับบางทีล่ะที่สะอาดไม่เป็นหยังดอกมันขายบ่ค่อยได้
เออคนบ่ค่อยมามันก็เลยบอกมันก็เลยมีเวลาทำความสะอาดหลาย
มันบ่ค่อยหกมัน
แมนแมน เออเอาไผสิมากับมาคันแม่นกูกูกับบ่มาคันสิรีวิวแนวนี่ เออ
อ่ะมาดูข้างในนะครับ
ด้านในด้านในด้านใน
ด้านในกับพระท่านได้เรียบร้อยไปในดอกเพิ่นกับตกแต่งไปน้ำ
กำลังเฮ็ดไปน้ำครับทางนี้เป็นห้องแอร์ ทางนี้เป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะอ่านั่งชิวๆเปิดเพลงแสงสีเสียงตึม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 
เพลงที่อยู่บนนี้บ่
ตึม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 
ตอนนี้สิมีโฟกซองมันบ่ลุงคือเป็นคาราโอเกะ
จะเป็นโฟกซองนะฮะนี่แหละไฟเขากับพึบพับพึบพับไปแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะนั่งด้านนอกกันนั่งนั่งซุ้มซุ้มด้านนอกครับถ้าเกิดตรงนั้นเต็มก็จะมาตรงนี้ถ้าเป็นช่วงช่วงวันหยุดยาวก็จะเต็มทั้งข้างนอกข้างใน นะฮะก็ต้องรอนิดนึงนะฮะวันแม่ที่ผ่านมาก็ต้องรอ
คือ เอฟ ซี บางคนเนี่ยเข้าใจว่าลุงขายแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ใช่นะครับตอนนี้ลุงมาขายลาบขายก้อยขายส้มตำ
อาหารอีสาน
อาหารอีสาน
อาหารอีสานนะครับแล้วก็จะมีเป็ดย่างหมูกรอบด้วยนะครับ
เร็วๆนี้นะฮะ
เร็วๆนี้อีก สองสาม วันนี้แหละครับนะฮะ
ตอนนี้ก็คือใครที่จะมาแบบครอบครัวแล้วก็คือรองรับอาหารได้หลายอย่างนะครับไม่ได้ไม่ได้ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ไม่ได้ขายแค่
เพราะว่าเวลาเวลาทำคลิปเนี่ยเขาจะทำแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะคนก็เลยเข้าใจว่าขายแต่ก๋วยเตี๋ยวจริงๆไม่ใช่นะครับขายทุกอย่าง
นี่ เดี๋ยวดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเราแจ็คแจ็คขอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวนี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวเราอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นะฮะอันนี้เส้นหมี่
เนื้อตุ๋นเป็นแซ่บเลย
เนื้อตุ๋นนะครับนี่คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเราไปเสิร์ฟเลยลูกห้าสิบบาทครับ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นพิเศษก็หกสิบบาท
ไปกินร้านอื่นเถอะ
เอออย่ามาร้านกู กูว่าตอนแรกมันก็สิเป็นวิชาการเป็นห้างการจังจังได้กูกับหัวมึงสิรีวิวแบบไหน
เขาผสมผสานกันไปดีละ
เออ
แค่หนาเจ้าซื้อคนกับเบิ้งแล้ว
เออ
เออหน้าอะไรหน้าอะไร
ซุ่มซูนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้นะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนกกระจอกเทศด้วย
ว่าอีหลีตีเนื้อจระเข้
อีหลีครับเอาเนื้อจระเข้มาเฮ็ดครับ
จระเข้ถูกกว่าโคขุนอีกนะ
อ่าเป็นถ้วยเล็กแต่ว่าถ้าเป็นซุปเปอร์เนื้อซุปเปอร์หมูก็จะเป็นชามใหญ่เลยเหมาะสำหรับสองหรือสามคน
มีเนื้อจระเข้น้ำเด้อตอนนี้ก็มีขายใช่ไหม
มีครับ
อ๋อเพื่อนๆคนไหนที่มาก็มีเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้นกกระจอกเทศครับเรามี เนื้อหมาพ่องเลย
อ๋อไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนโทษกูด่าเมียมึงว่ะ
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ตุ๊ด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 อันนี้จริงอ่ะมันสิมีสาราครับตอนแรกอะนะครับพอไปไปมามันก็หลุดคือเก่า นะฮะทุกคนตอนแรกก็จะเป็นทางการรีวิวร้านนะลุงผมจะมารีวิวร้านให้ลุงอย่างดีเลยนะคนอาจจะดูน้อยโน่นนี่นั่นเอาแบบเรียบๆง่ายๆสุดท้ายแล้วก็ดีละจังเห็นนะครับไปย้อนเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นฮอดตอนนี้นะครับ
มึงตัดเอาแต่บอลนะฮะเด้อ
เออ
มีกี่ซุ้มครับ
ตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบสองซุ้มนะครับ
เก้าซุ้ม
เก้าซุ้ม
เก้าซุ้ม ข้างนอกเก้าซุ้มเออข้างในก็จะมีห้องแอร์มีอะไรด้วยนะฮะ
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงโทนี่มากๆนะครับสวัสดีครับ
คลิปนี้มันก็ไม่เอาลงอีก
เออแล้วแต่สูสู้อยากเห็นอย่างสู้เห็ดโหลดเอาพ่อล่ะครับเศร้าปิดคลิปโหลดครับกด subscribe กดยังกับกดไปกดสองเทือ เทือเดียวบอกเออเอา
ออมไก่ออมไก่เขาถ่ายคลิปอยู่ดิ
เขาถ่ายคลิปอยู่มึงก็ยังเดินมาเนาะ เขารีวิวร้านอยู่
เอาแนวนี้ละลง
มันกับว่าถ่ายเลยมันก็น่าจะรอให้ถ่ายคลิปเสร็จก่อน
เออ
เออ โอ้ตายเอาละเอาละพ่อแล้ว คนเบิงมันกับขี้ข้านเบิงมันเงา เอามึงมาได้เศร้าพอเดียวนี่